โอเคครับ วันนี้ก็มาทำผลแม็กมาตื่นเวอร์ชัน2 กันดีกว่าครับผม ไปเริ่มกันเลย อย่างแรกคือครับ เราต้องไปที่เกาะแม็กมากับเกาะน้ำแข็งครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ วนดูวนให้ดูครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะแล้วครับผม ไป อย่างแรกคือรับ quest ครับผม เพื่อตีมอนลูกน้องในละแวกนี้ครับผม ให้ drop ของชิ้นหนึ่งนะครับผม ชิ้นนั้นจะ drop มาตอนลูกน้องตายแล้วครับผม ต้องตีไปเลยครับ ไป ตีไปเรื่อยๆครับ ลองไล่ไปเรื่อยๆครับผม ตี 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 ตีครับผม เรียบร้อยครับ ไม่ drop ครับผมไปตัวต่อไปขอครับผม ตีตัวนี้ต่อครับผมทึบทึบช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 ึบไม่ drop ครับผมไปตัวต่อไปครับผมโอเคไปดูตัวนี้ดีกว่าว่าจะ drop ไหมครับผมไปตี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  skill สักหน่อยแล้วกันครับผมโอเคตีต่อครับตีต่อดีกว่าครับเรียบร้อยครับไม่ drop เหมือนเดิมครับผมไปตีตัวต่อไปครับผมตีครับนี่อย่างแรงครับผม60,000กว่าครับตีนี่ครับ drop แล้วครับผมจะเป็นอย่างนี้ครับผมแล้วเสร็จแล้วเอาของชิ้นเนี้ยไปส่งให้กับคนรับ quest อีก quest หนึ่งครับผมจะเชิญบอสแม็กมาครับผมส่งที่ตัวนี้ครับผมจะมี quest ให้ครับแล้วก็กดส่งนะครับบอสก็จะเกิดครับผมแล้วเราก็ไปตีบอสกันเลยไปพุ่งพุ่งพุ่งไปเปิดแล้วครับตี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 โอ้โหดีนะมีฮาคิกันอยู่เฮียเฮียฮาคิหมดชิบหายแล้วเฮือเฮือเฮือเลือดเลือดกูเลือดกูต้องใช้ปลาแล้วไป
สายฟ้าฟาดต่อเนื่อง6 ครั้ง
วิ่ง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 ชิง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 ตายมาแล้วครับผมลืม save เกาะครับผมไปตีลุยกันต่อครับผมไปลุยลุยตายไหมตายไหมเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วผมจะมีของเข้ามานะครับผมถ้าได้ของครับผมตรง inventory ครับผมจะได้เป็นหน้ากากแมกมามาครับผมชิ้นนี้เลยครับถ้าได้มาก็ไปลุย quest กันต่อได้โอเคครับผมพามาตรงที่หน้ารับ quest ด้วยครับผมเราต้องมีหน้ากากแมกมาครับผมไปลองรีวิว skill ของลาวาดูก่อนนะครับผมว่าไม่มีมันดูแบบไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยครับผมไป skill ไปเรื่อยๆครับเช็คเช็คก็ใช้ได้อยู่แล้วครับผมก่อนเปลี่ยนครับผมก่อนทำเป็นตื่นครับผมของที่ต้องมีก็ต้องเป็นมีหน้ากากด้วยครับอย่างแรกครับผมก็ต้องมีผลปีศาจด้วยครับผมโดยผมซื้อมาเรียบร้อยครับผมอยู่ในกระเป๋าครับผมเปิดหยิบออกมาเลยครับผมพอหยิบออกมาเสร็จครับก็ส่ง quest ครับผมแต่ครับผมลืมไปว่าผมน่าจะสู้ใช้ดาบนี้สู้ไม่ได้ครับผมเลยต้องเปลี่ยนเป็นดาบบิ๊กมัมแทนนะครับผมเพราะน่าจะดีไกลครับเรียบร้อยครับส่ง quest เรียบร้อยครับแล้วต้องกดรับ quest อีกทีครับเพื่อให้มันเข้าไปในดันครับผมจะเจอบอสของมันครับผมไปเลยกันเลยเรียบร้อยครับผมเข้ามาในนั้นแล้วก็กดสตาร์ทเลยครับผมไปบอสก็เกิดครับผมเย้แค่เปิดไปเลยเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮาคิแทบหลุดตีครับตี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 เป็นไงล่ะไม่ถึงกูหรอกสไลด์ออกเครือเต็มเต็มหน้าฮาคิจะหมดเอาสไลด์ออกสไลด์ออกตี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 ไม่เข้าเลยอะไรวะเลือดตั้งเยอะมากเลยครับผม skill มาแล้วไม่โดนครับตีต่อครับตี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 อย่างระยะนี้ครับน่าจะโดนยากอยู่ครับต่อไปเรื่อยๆครับผม ตัดมาตอนแบบใกล้ๆนี่ครับผมเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วครับผมไปตีต่อครับเฮียโดนโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยจะตายจะตายจะตายลงครับ dash หลบปล่อย skill ครับวิ่งวิ่งตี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  โอ้จะตายนะครับผมจะตายแล้วจะตายแล้วกูจะตายแทนบอสแล้วไอ้เหี้ย ลบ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 ตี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 ไม่น่ารอดแล้วครับผมเพื่อตาย โอเคครับผมตัดมาตอนใกล้ๆตายแล้วนะครับผมเพราะว่าน่าจะใช้เวลานานเกินไปผมสไลด์ต่อครับ dash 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 ตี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  ตี ปล่อย skill ครับผมไปแล้วก็ dash ต่อครับผมเพื่ออย่าให้บอสมัน skill โดนครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะแย่เอาครับมีหัวใจแค่2ดวงครับผมเหลือดวงเดียวแล้ว เพราะตายไปแล้วครับก่อนรอบหนึ่งครับสไลด์ออกครับตึ๊บตึ๊บ ยังรอดอยู่ครับเฮียเฮียฮาคิหมดสไลด์สไลด์ ตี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 น่าจะตายใกล้แล้วนะครับผมเลือดเหลือน้อยมาก ใครสิคือโดนอีก จะตายครับต้นเผาตีอีกทีน่าจะตายแล้วล่ะตีตี ตีตีเรียบร้อยครับผม โหยกว่าจะตายใช้เวลาโคตรนานแล้วครับผมไป หลังจากนี้มันจะพาเรากลับไปที่เดิมครับผมที่เกาะ2ครับผม ไปรอซื้อ ผลแมกมาตื่นครับผม โอ้โหมาเกิดตรงนี้เลยนะครับผมไกลแท้ เราก็ต้องไปที่จุดที่ สู้กับบอสแล้วผมทำ quest ครับผมแล้วก็บินไปเลยครับผมมี skill บินอยู่กับ skill E ไปบินเลย ผมขอเร่ง speed นะครับน่าจะนานครับตรงนี้ไปเริ่มเลย เรียบร้อยครับอาจจะมีบ้านหลังอยู่ตรงนั้นนะครับผมมันจะมี คนรับ quest เดี๋ยวครับผมแล้วก็บินไปเลยครับผม ซื้อ quest ดีกว่าเฮ้ยเอาว่ะมาดูดีกว่าว่าจะซื้อได้ไหมครับ ไปเรียบร้อยครับซื้อครับ ซื้อ EXZV ครับเอ้าลืมคำนวณผิดครับวันนี้ไม่พอชิบหายแล้ว เหี้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นข้างๆอ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอกดใช้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่ง เหี้ยเลือดจะหมดแป๊บนึงนะรอก่อนเรียบร้อยครับใช้เรียบร้อยครับเหี้ยไอ้แสงเหี้ยมาทำไมเนี่ย กูตาย
สัก อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำกู
ไอเวรเอ้ยเหี้ย โอเคครับผมก็ไปฟาร์มมันนี้มาที่เรียบร้อยครับผมเพราะว่าน่าจะนานครับผมเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อ skill ต่อกันเลยครับผม skill สุดท้ายครับ skill C ครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับผมเก็บนานเหลือเกินมันนี้ไปเสร็จแล้วมาเริ่มรีวิวกันดีกว่าว่า skill ไงอุ้ยมือไปโดนอีกโอ้ไปเริ่มด้วย skill Z ครับผม หมัดคู่ครับตึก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 ตามด้วย X ครับผม แล้วก็ตามด้วย skill C ครับมือตบอะไรไม่รู้ตึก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 แล้ว skill V ครับผมฝนดาวตกครับลูกเบลเลอร์นะครับผมแล้วก็ตามด้วยนกฟินิกซ์ครับผม ไปคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมก็ถ้าชอบก็ตามนั้นเลยครับตามคลิปไว้เจอกันใหม่ครับ บุบุย